มันก็จะได้เป็นต้นสูงแบบเนี้ย ทรงจะบ่ค่อยกลางครับ พู้นสูงขึ้นไปซื่อๆ ครับ แบบนี้ครับ อันนี้นะครับพี่น้อง ผมสิให้เบิ่งต้นทุเรียนอายุประมาณ 2 ปีนะครับ เบิ่งนะครับ อยู่ในป่ากล้วยเลยครับ ซึ่งคนส่วนมากสิคิดว่าปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยง นี่ห่างจากต้นเนี่ยก็ 4 เมตร 2 ถึง 3 เมตร ฝั่งพุ้น 2 ถึง 3 เมตร แต่ปลูกแบบระยะยาวมาเลย และให้เบิ่งสภาพต้นนะครับ นี่ครับ สิ่งที่มันเห็นชัดเจนเลยก็คือ หนึ่ง ลำต้นครับ นี่ ประมาณสักท่อ 2 นิ้วนี่แหละครับ แต่ไอ้ที่มากกว่านั้นคือกิ่งแขนงนี่ครับ จ้อยๆ นี่ครับ กิ่งแขนงจ้อยๆ น้อยๆ ลีบๆ เนี่ยครับ แล้วก็จะขึ้นสูงอย่างเดียวพุ้นครับ ขึ้นไปจนได้ไปดรอปยอดแล้วครับ นี่แค่ 2 ปีเองครับ เพิ่นก็ขึ้นไปดรอปยอดแล้ว ให้เบิ่งต้นอื่นนำ นี่ครับ กระจอยเบิดเลยครับ นี่ครับ กิ่งก็บ่หลายพร้อมเลยครับ กิ่งลีบๆ ส่ำนิ้วชี้นี่ครับ อันนี้ส่ำแม่โป้ง อันนี้ก็ส่ำนิ้วชี้ กิ่งบ่ใหญ่ บ่มีกิ่งเลยเนี่ยครับ ดรอปยอดไปสองเทื่อแล้วครับ ที่เขาบอกว่าถ้าไปดรอปยอดแล้ว ต้นมันสิอวบ มันก็บ่อวบขึ้นมาแล้วครับ เพราะว่าต้นทุเรียนเขาต้องการหยัง คือต้องการแสงครับ นี่คือสิ่งที่หลายๆ คนเขาพยายามแนะนำกันว่า ปลูกทุเรียนให้ปลูกพืชพี่เลี้ยงเพื่อบังแดดว่าซั่น เพื่อมีดไปเป็นฮ่มครับ นี่ครับ ฮ่มที่เพิ่นว่าครับ เบิ่งอันนี้เขาก็ได้ดรอปยอดไปแล้วครับ แต่ลำต้นก็บ่ได้อวบขึ้น บ่ได้อ้วนขึ้นเลย มีหนำซ้ำ กิ่งแขนงที่ออกข้างก็มีแต่กิ่งน้อยๆ นี่ครับ บ่มีกิ่งใหญ่ ต้นใบทรงงามเขียวเข้มดี เพราะว่ามันได้ฮ่ม แม่น แต่กิ่งเจ้าบ่ได้ครับ เจ้าสิปลูกแบบใด สิเอากิ่งหรือสิเอาหยังครับ สิเอาความสูงบ่ครับ ปลูกพืชพี่เลี้ยงเนี่ย ปลูกแป๊บเดียวเนี่ย ปีหนึ่งก็ควรเอาออก แต่ลางคนก็บอกว่าบ่ได้ดอก เอาไว้ดนๆ บ่มีเงินใช้ว่าซั่น เนี่ยครับ จ่อยสูง เปรียบเทียบได้กับคนที่อยากปลูกทุเรียนต้นคู่คือกัน แต่มื้อนี้บ่เอาต้นคู่มาให้เบิ่ง เอาต้นเดียวๆ นี่แหละครับ ที่อยู่ระหว่าง นี่ ต้นกล้วย อันนี้ก็กล้วย แล้วก็เป็นไงครับ พูนสูงขึ้นไปซื่อๆ ครับ นั่น ตัดยอดแล้วก็แม่นครับ แต่กิ่งมันบ่หลาย บ่ได้ครับ กิ่งมันบ่ได้เลยครับนี่ เอาไปให้เบิ่งเด้อ เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่าหลายคนก็พยายามเฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละครับ นี่แบบเดียวกัน แต่ก็เจอปัญหาคือต้นมันสิจ่อยเกินไป นี่ต้นมันน้อยๆครับ จริงๆการปลูกระยะห่างตัวนี้ได้อยู่ครับ แต่เฮาต้องควรจะไว้ปู้นระหว่างต้นทุเรียนสองต้นอยู่ตรงกลางนั่นต้นหนึ่งแบบนี้ได้อยู่ แต่อันนี้มันอยู่ใกล้กันจนทึบ แล้วก็ควรจะไว้สักต้นหนึ่งหรือสองต้นก็พอสำหรับต้นกล้วย นี่ต้นใหญ่สุดของเพิ่นก็คือสูงอย่างเดียวครับ กิ่งมันบ่ได้ กิ่งมันจะจ่อย กิ่งมันจะเล็กๆ กิ่งมันบ่ใหญ่ เอามาเป็นตัวอย่างครับ บัดหาผู้ใดคิดสิปลูกแล้วก็ปลูกกล้วยแซม เอาไปเป็นตัวอย่างเบิ่งเด้อ โซนนี้เขาสิปลูกแบบนี้กันหลายครับ นี่ครับให้เบิ่ง พอต้นมันอายุใหญ่ขึ้นครับ 3 ปี 4 ปีครับ มันก็จะได้เป็นต้นสูงแบบเนี้ย ทรงจะบ่ค่อยกลางครับ พู้นสูงขึ้นไปซื่อๆครับ แบบนี้ครับ ต้นสูง กิ่งบ่ค่อยมีครับ กิ่งจะน้อยๆนี่ครับ แบบนี้เลย ไปเบิ่งครับ ใกล้ๆ นี่ครับ กิ่งมันจะน้อยๆนี่ครับ กิ่งบ่ใหญ่ข้างล่างสุดเลยเนี่ย นี่ประมาณสี่หุน หกหุน แค่นั้นครับ บ่มีกิ่งใหญ่เลยครับ แล้วทั้งสวนก็จะเป็นคือต้นสนเลยครับ นี่คือข้อเสียนะครับ อันนี้คือร่องรอยของตอกล้วย นี่ก็ตอกล้วย นี่ครับ ตอกล้วย นี่ก็เพิ่งเอาออกนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ สูงๆขึ้นไปเลยครับ นี่คือผลเสียเลยครับ